สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำระบบ IoT Energy Monitoring ที่สามารถนำไปใช้ได้ทั้งในบ้าน อาคารสำนักงาน และโรงงานอุตสาหกรรม โดยใช้ Home Assistant Energy Meter Modbus RS485 Fiber Converter และ 3D Floor ที่เราออกแบบจาก SketchUp ครับ ระบบนี้คือ ระบบเฝ้าติดตามพลังงานไฟฟ้าแบบ Real Time หรือ IoT Energy Meter ซึ่งเราติดตั้งมิเตอร์พลังงานไว้ตามตู้ MDB DB และจุดโหลดต่างๆ แล้วนำข้อมูลส่งเข้ามาที่ Home Assistant เราใช้ Modbus RS485 Fiber Converter เพื่อแก้ปัญหาระยะสายที่ไกล และลดสัญญาณรบกวน ทำให้เราสามารถส่งข้อมูลจากตึกหนึ่งไปอีกตึกหนึ่งได้ ผ่านใยแก้วนำแสงแบบเสถียร เหมาะมากสำหรับโรงงานที่มีระยะมากกว่า 300 เมตรขึ้นไป ทุกข้อมูลจะถูกส่งแบบ Modbus TCP เข้ามายัง Home Assistant Gateway ทำให้เราสามารถดูค่าได้ทั้ง Power แรงดัน กระแส พลังงานสะสม Power Factor ความถี่ และยิ่งไปกว่านั้น สามารถสร้างแดชบอร์ดเพื่อดูข้อมูลรวมทั้งโรงงานได้ในหน้าเดียวครับ จุดเด่นของระบบนี้คือ 3D Floor Monitoring ผมออกแบบแปลนทั้งหมดด้วย SketchUp ร่วมกับ Sweet Home 3D โดยวาดเป็นโมเดล 3D ของอาคารชั้นต่างๆ ตำแหน่งเครื่องจักร จุดติดตั้งมิเตอร์จริง แล้วนำโมเดลไปใช้เป็นพื้นหลังใน Home Assistant ใช้ Picture Element ร่วมกับ Custom Floor 3D Calc ผลลัพธ์คือเราจะเห็นสถานะแบบ 3 มิติ ตรงไหนโหลดสูง สีจะขึ้นเป็นสีแดง โหลดปกติจะแสดงสีเขียว จุดไหนดับหรือไม่ส่งสัญญาณจะขึ้นเป็นสีเทา ผู้บริหารหรือทีมซ่อมบำรุงสามารถดูระบบได้แบบ visual มากๆ เห็นสถานะทุกจุดแบบเรียลไทม์ในรูปแบบ 3 มิติ ข้อดีของระบบนี้คือ 1. ลดการตรวจเช็คด้วยคน ทุกอย่างดูออนไลน์ได้ 2. มีแจ้งเตือนไลน์ Telegram หากโหลดเกินหรือไฟดับ 3. เก็บข้อมูลรายวัน รายเดือน รายปี พร้อมวิเคราะห์แนวโน้มการใช้พลังงาน 4. ใช้ไฟเบอร์ จึงรบกวนน้อยและเหมาะกับระยะไกล 5. ใช้ SketchUp ร่วมกับ Sweet Home 3D ออกแบบทำให้ลูกค้าเห็นภาพจริง 6. ใช้ Home Assistant ซึ่งเป็นระบบฟรี ปรับแต่งง่าย และรองรับอุปกรณ์หลายยี่ห้อ 7. สามารถขยายระบบไปสู่ Smart Factory Smart Building ระบบ SCADA ระบบ BMS ระบบแจ้งเตือนเครื่องจักรต่างๆ นี่คือระบบมิเตอร์ IoT Energy Meter แบบครบวงจร ที่ออกแบบให้เหมาะสำหรับทุกอุตสาหกรรม ช่วยให้คุณควบคุมพลังงาน ลดค่าใช้จ่าย เพิ่มประสิทธิภาพ และเปลี่ยนโรงงานของคุณให้เป็น Smart Factory ได้จริงครับ ขอบคุณที่รับชมครับ